วัดกุรานูคือโรมโรมไม่ได้เกิดที่ตัวพ่อก็ไม่ได้เกิดที่นะ เขามาเขามาโยนั้นเขามาตั้งฐาน เพื่อเขตีพระที่มีที่ นั่นเขาก็ยั่ง ถึงก็พอถึงก็ที่นี่ก็คน พอทันลินดำนั่นแหละ ถึงที่นี่ก็ตุริมัม ถึง เวียนมาเลยถึงพอตันลินดำว่า ถ้าว่าเขา เขาเขาบวชนั้น เขาบวชนั้นถึงพอเขาเล่านะเขาบวชนั้น พอตันลินดำว่าเขา เขาบวชให้ตัว
วัดกุหร่า มีการสันนิษฐานว่ามาจากคำว่า กุหรอ ซึ่งแปลว่าเต่า ในภาษามลายู หรืออีกชื่อ วัดเกาะอภินิหาร
ตั้งอยู่บ้านสวนโอน หมู่ที่ หก อำเภอสะบ้าย้อย จังหวัดสงขลา วัดกุหร่า หรือวัดเกาะอภินิหาร เคยเป็นวัดร้างมาก่อน มีโบราณสถานเพียงหลังเดียว คืออุโบสถก่ออิฐถือปูนในผนังสี่เหลี่ยมผืนผ้าขนาดเล็ก หันหน้าไปทางทิศตะวันออกเฉียงเหนือ ซึ่งวัดกุหร่าได้ถูกบูรณะขึ้นในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม และถูกขึ้นทะเบียนเป็นโบราณวัตถุสถานทั่วราชอาณาจักร ซึ่งวันนี้ก็มีเรื่องเล่าเกี่ยวกับหลวงปู่ลิ้นดำวาจาสิทธิ์ ซึ่งถือเป็นพระอริยสงฆ์ผู้มีวิชาอาคม และท่านเป็นเจ้าอาวาสของวัดกุหร่าเมื่อประมาณเกือบ สี่ร้อย ปีมาแล้ว เล่ากันว่ามีโต๊ะอิหม่ามผู้มีวิชาอาคมท่านหนึ่ง ได้เดินมาท้าทายหลวงปู่ลิ้นดำว่าถ้าในน้ำมีปลา ในนาก็ต้องมีข้าว เมื่อเปิดลูกมะพร้าวและเทลงอ่าง ปรากฏว่ามีปลากัดอยู่ในน้ำจริง ซึ่งถือเป็นการยืนยันอภินิหารของหลวงปู่นั่นเองค่ะ ประวัติของวัดกุหร่าก็จะมีคร่าวๆดังนี้นะคะ เดี๋ยวเราไปชมบรรยากาศบริเวณรอบๆวัดกันค่ะ
รักกับเธอจะไปไกลอีกครั้งเรามันมันโศกนักแต่อยู่แห่งใดคงไม่ได้พบมาที่เคยมีเพลงเคยได้ก็ที่นั้นเคยลองเรื่องเพลงแค่ทองทุรีจากรุ่นเสือในกองโอยเขามองกันชอดออกมายังไม่เช้าและไม่จากกันความเศร้าความสุขใดๆจงทิ้งเอาไว้เบื้องหลังว่าเธอว่าเธอจะไม่เคยจากไปและอยู่ในความจำฉันจะรักกันขนาดนั้นก็ให้โลกรักหรือดับขัน ฉัน ชื่อว่าเธอ ยังคงรักกันรักมันไม่เสื่อมสลายไม่ จากไปไหน วนเวียนคุ้มภัยในยามทุกข์ยามใจ ฉันเชื่อว่าเธอ คนที่อยู่บนฟ้า ทุกกาลเวลา เธอไม่จากไปไหน ไม่อาจมีสิ่งใดมาพัดพรากใจเราสองแม้ต้องตายจากกันก็เพียงตัวใช่หัวใจ